บอกต่อของเด็ดที่ผู้หญิงต้องลอง
สวัสดีค่ะ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ เรื่องของจุดซ่อนเร้นเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จะใช้ตัวช่วยสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยจะต้องปลอดภัยไม่ระคายเคืองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเอจะมาแนะนำตัวช่วยดีๆนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้แล้วปลื้มมากกับนี่เลยค่ะ Thammachard Feminine Cleanser ซึ่งเขาเป็นแบบ two in one นะคะ ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดอย่างเดียว แต่ตัวนี้จะช่วยบำรุงไปในตัวด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากธรรมชาติที่สกัดเข้มข้นเน้นๆนะมาดูแลผิวจุดซ่อนเร้นของเรารวมถึง หก ชนิดด้วยกันค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกวาวเครือขาว ขมิ้นชัน ว่านนางคำ ว่านหางจระเข้ แตงกวา และก็มะเฟืองค่ะ ไร้สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและแพทย์แผนไทยมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และยังการันตีนะคะ ด้วยยอดขายกว่าหมื่นขวดกันเลยทีเดียวค่ะ มีขายทั้งในไทย ลาว และก็กัมพูชา ช่วยขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์และกลิ่นอับนะคะ ช่วยรักษาอาการตกขาว บำรุงผิวพรรณจุดซ่อนเร้นให้เนียน นุ่มชุ่มชื่น กระชับเต่งตึง อิ่มฟู เพิ่มเสน่ห์ เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้หญิงทุกคน และยังช่วยผิวกระจ่างใส ตอนที่เราล้างนะ นวดไปประมาณ สามสิบ วิจะรู้สึกอุ่นๆเลยค่ะ จากตัวสมุนไพร พอล้างทำความสะอาดปุ๊บจะให้ความรู้สึกเบาสบายผ่อนคลายมากๆ การันตีด้วยรางวัล Asia Rising Business Award นะจ๊ะ ไม่ดีจริง ไม่ได้รางวัลนี้นะบอกเลย ขวดใหญ่ ห้าสิบมิลลิลิตร สามร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรีขนาดทดลอง สามสิบมิลลิลิตร มูลค่า สองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าซื้อ สอง ขวดใหญ่นะคะ ก็ลดเหลือแค่ หกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าเดิมที่กลับมาซื้อซ้ำกับทางแบรนด์เรานะคะ ขอแถมไปเลยค่ะ สามสิบมิลลิลิตร ให้ทุกครั้ง อู้หู ดีขนาดนี้รีบซื้อเลยนะก่อนหมดโปรโมชั่นจ้า
เป็นผู้หญิงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยสิ่งดีๆจากตัวนี้เลยนะคะ Thammachard Feminine Cleanser ของดีที่ผู้หญิงทุกคนควรลองเลยค่ะ